สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดคะ สบายดีกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เนาะค่ะ ตีก็อาการเจ็บคอเป็นหวัดก็เริ่มดีขึ้นมาแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะตีติดหวัดจากเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มื้อนี้เนาะค่ะ ตีก็จะมาขอชี้แจงในบางประเด็นเนาะค่ะเนาะ ที่มีบางท่านเนาะค่ะ ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะ จากคลิปก่อนเนาะค่ะ น่าจะเป็น EP 3 เนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะ ตีก็จะมาขอชี้แจงเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตีจะต้องขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆ เนาะค่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ตีเนาะค่ะเนาะ เข้ามาคอมเมนต์คุยกันเนาะค่ะ แล้วก็ตีจะบอกถึงคอมเมนต์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้เหมือนกับถามเนาะค่ะ เป็นการเหมือนถามเนาะว่า ฝรั่งเป็นหยังคือบ่เก็บเห็ดซอยเมียจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ตีก็จะมาขอชี้แจงในประเด็นนี้ก่อนเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังพ่อใหญ่คือบ่เก็บเห็ดซอยเมีย ที่จริงแล้วพ่อใหญ่เก็บเห็ดซอยตีนะคะ แล้วก็แค่บางจังหวะเนาะค่ะ ที่ตีบอกเพิ่นว่าอย่าเพิ่งเก็บจั่งซี้เนาะค่ะ แบบว่าตีอยากจะถ่ายก่อน ถ่ายให้พี่น้องเฮาเห็นก่อน แล้วก็ตีก็จะเก็บไปนำ ก็ถ่ายคลิปไปนำเนาะค่ะ บางทีบางตอนถ้าเกิดว่าเพิ่นไปเจอก่อนจั่งซี้ค่ะ เพิ่นเก็บ เฮาไปเฮาบ่ทันได้ถ่ายแล้วค่ะ คือเพิ่นเก็บหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ตีก็มีการบอกพ่อใหญ่ไว้ว่าอย่าเพิ่งเก็บ ให้ตีถ่ายคลิปก่อนเนาะค่ะ แล้วถ้าแม่นตีบอกว่าให้ลาวเก็บซอย ลาวถึงจะกล้าเก็บเนาะค่ะ หมายถึงว่าตีอยากเก็บเห็ดก่อนจั่งซี้ค่ะ อยากให้พี่น้องเห็นก่อนเนาะ ลาวเคยเก็บเห็ดก่อนตีแล้ว คือแบบว่าตีไปนำก้นนะคะ ตีเก็บเห็ดอยู่จุดนี้ แล้วตีถ่ายคลิปมันก็ช้าแม่นบ่คะ แต่ว่าลาวน่ะเดินโตเปล่าแล้วเก็บ เก็บ เก็บอย่างเดียวซี้ค่ะ มันก็คือแบบว่าเฮาไปนำก้นก็บ่ทันถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะ นั่นล่ะ ตีก็เลยบอกเพิ่นว่าให้รอตีถ่ายคลิปก่อนนะคะเนาะ แล้วค่ะ ก็คือประเด็นแรกเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นถามเข้ามาว่า เพิ่นก็สิสงสัยเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังฝรั่งคือบ่เห็นซอยเก็บ บ่เห็นซอยเมียเก็บเห็ด เห็นแต่ยืนหัวเราะอยู่หยังจั่งซี้ อันนี้ตีก็บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นอาจจะเห็นแค่ตรงนั้นเนาะค่ะ แต่สำหรับ FC ที่ติดตามตีมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ การเฮ็ดคลิปของตีเนาะค่ะ ที่เป็น FC แบบยาวนานกันมาเลยเนาะค่ะ ก็จะเห็นพ่อใหญ่ตลอดนะคะ ไปไสมาไสกับเมียตลอดเนาะค่ะ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งเพิ่นก็เขียนมาว่าเหมือนกับว่าส่วนมากที่เพิ่นเห็นฝรั่งจะบังคับเมียเนาะค่ะ แล้วเมียก็ต้องเป็นคนยอมฝรั่งหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ตีก็จะมาขอชี้แจงอีกประเด็นนี้นำเนาะค่ะเนาะว่า สำหรับคนอื่นตีบ่ฮู้เนาะค่ะ ตีบ่ฮู้ว่าคนอื่น ฝรั่งคนอื่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับฝรั่งของตีน่ะค่ะ บ่มีการบังคับเมียเนาะค่ะ เพราะว่าก่อนที่เฮาจะมาอยู่นำกัน เฮาคุยกัน เฮาเคยหยังเกาะ ตกลงแบบว่า คุยกันก่อนจะมาใช้ชีวิตอยู่นำกันว่าคนทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเนาะค่ะ บ่สามารถบังคับไผ ตีก็บ่สามารถบังคับลาวได้ ลาวก็บ่สามารถมาบังคับเราได้เนาะค่ะ ก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าต้องการสิไปไสหรือต้องการเฮ็ดหยัง ก็คือเป็นการขอความช่วยเหลือเนาะค่ะ หมายถึงว่าถ้าตีอยากไปเก็บเห็ดจั่งซี้จ้ะ ตีบ่แม่นว่าบังคับลาวบอกว่า เออ เจ้าต้องพาข้อยไปตอนนี้นะ เจ้าต้องพาข้อยไปตรงหั้นหม้องนี้นะ บ่แม่นค่ะ ก็คือจะถามลาวก่อนว่ามื้อนี้ลาวมีแพลนสิเฮ็ดหยังบ่ สิไปไสบ่นะคะ ก็คือแบบว่าถ้าแม่นลาวบอกว่าลาวบ่ได้ไปไส ตีก็บอกลาวว่า พาข้อยไปหั้นได้บ่ ไปนี่ได้บ่ จักชั่วโมง 2 ชั่วโมงจั่งซี้ ถ้าแม่นลาวว่างลาวพาไปได้ ลาวก็พาไปค่ะ จะบ่มีการบังคับกันเด็ดขาดเนาะค่ะ โตลาวเองลาวก็บ่บังคับตี ตีก็บ่บังคับเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าคนเฮามันอยู่นำกันมันต้องมีการฟังเหตุผลของกันเนาะค่ะ บ่แม่นว่าจะเอาแต่ใจของเจ้าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือตัดประเด็นนี้ไปได้เลยนะคะเนาะ ว่าพ่อใหญ่บ่แม่นคนนิสัยแบบนั้นนะคะ บ่แม่นว่ามาบังคับเมียเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ่อใหญ่ก็บ่เคยแบบ บ่ได้บังคับ บ่มักบังคับคนอื่นนำค่ะ เพราะว่าลาวก็ฮู้ว่าการบังคับเนี่ยค่ะ หมายถึงว่าการสิให้คนมาสั่งว่าให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ ตัวลาวเองลาวก็บ่มักนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นลาวก็เลยบ่อยากไปบังคับคนอื่นเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าเพิ่นก็เหมือนกับว่า ฝรั่งส่วนมากก็จะแบบเหมือนกับเว้าดูถูกผู้หญิง ข่มเหงอิหยังจั่งซี้ แต่ว่าตีบ่ฮู้นะคะว่าเพิ่นหมายถึงฝรั่งของตีบ่ หรือว่าเพิ่นหมายถึงส่วนโดยทั่วไปเนาะค่ะ ถ้าแม่นตีเว้าผิดจั่งใดตีก็ต้องขอโทษนำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตีสิมาชี้แจงในเฉพาะฝรั่งของตีเนาะค่ะเนาะ ตีก็บ่อยากให้เอาไปเหมารวมกันเนาะค่ะ สำหรับฝรั่งของตีก็คือแบบว่า จากที่อยู่นำกันมาเนาะค่ะ กะจักปีล่ะ ตั้งแต่โอกุดน้อยเนาะ ประมาณโอกุดก็ 8 ปีแล้วค่ะ กะบ่เห็นเพิ่นไปเว้าแบบว่าดูถูกผู้หญิงนะคะ บ่เห็น เพราะแฟนของตีน่ะค่ะ ลาวเป็นคนแบบว่าค่อนข้างที่จะฮักหมู่นะคะ ค่อนข้างที่จะฮักหมู่ แล้วก็ฮักครอบครัวค่ะ แล้วก็แบบว่าบ่เอาเรื่องผู้หญิงมาเว้าจักเล็กจักหลอกนะคะ บ่เอามานินทาผู้หญิงนะคะ แม้กระทั่งเรื่องของเมียเจ้าของจั่งซี้ค่ะ เนาะ ถ้าเป็นการเว้าเล่นเว้าหยอกกันนะคะ เว้าเล่นก็เว้าตรงๆ เว้าต่อหน้า เว้าหยอกกันเลยจั่งซี้ค่ะ บ่แม่นว่าไปพ้อคนนั้นคนนี้แล้วเอามานินทาลับหลัง บ่มีนะคะ ตียืนยันได้ว่าบ่มีแน่นอนนะคะ สำหรับฝรั่งของตีเนาะค่ะเนาะ แต่คนอื่นตีบ่ฮู้นะคะ แล้วก็ตีก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเจอแบบใดมาเนาะค่ะเนาะ แต่ตีก็จะมาเว้าในส่วนของตีเนาะค่ะ เพราะตีบ่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิด ลาวผิดเนาะค่ะ หมายถึงว่าเฮาเป็นเมีย เฮาก็ออกมาชี้แจง เพราะว่าเฮา ยูทูบนี่เป็นยูทูบของตีเนาะค่ะ บ่แม่นของลาวเนาะ ลาวก็บ่ได้บังคับให้ตีเฮ็ดยูทูบเนาะค่ะ ตีเป็นคนที่อยากเฮ็ดยูทูบเองเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบว่า ถ้ามันมีหยังกระทบในตัวลาว หรือว่าอิหยังจั่งซี้ค่ะ ส่วนของตีต้องมาออกมาชี้แจงให้พี่น้องเฮาเข้าใจเนาะค่ะเนาะ ว่าลาวบ่แม่นคนแบบนั้นเนาะค่ะ นะคะ สำหรับ FC ที่เพิ่นอยู่กับตีมาโดน เพิ่นก็จะฮู้เนาะค่ะเนาะว่า เพิ่นก็จะเห็นชีวิต การใช้ชีวิตของตีกับพ่อใหญ่อยู่แล้ว ประจำอยู่แล้วเนาะค่ะ ว่าเฮาอยู่กันจั่งใดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าป่าจั่งซี้ค่ะ พ่อใหญ่จะเป็นคนย่างหาเห็ดให้ตี แล้วก็ให้ตีไปเก็บเนาะค่ะ ลาวจะไปหาจุดซี้เป้าไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ที่พี่น้องฮู้ว่าลาวต้องไปซี้เป้าจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ว่ามื้อใดมีลูกไปนำ ลาวจะเทคแคร์ลูกนะคะ ดูแลลูกนะคะ แล้วก็ตีก็จะพาลูกย่างหาเห็ด รอให้เมียไปเก็บเนาะค่ะ โดยที่ลาวจะยังบ่ได้เก็บเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ตีก็มาขอชี้แจงส่ำนี้เนาะค่ะ เพราะว่าตีบ่อยากให้เข้าใจผิดกันเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าสิเห็นแค่คลิปสองคลิปเนาะค่ะ ก็จะมาตัดสินว่าเป็นคนแบบใดอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ฝรั่งทุกคนก็บ่แม่นว่าจะมีนิสัยเหมือนกันเนาะค่ะ พวกคน บ่แม่นฝรั่งดอกค่ะ ทุกๆคนล่ะค่ะเนาะ มันชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตกันแต่ละคนมัน นิสัยแต่ละคนมันก็แตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็อย่าเอาเขามาเปรียบเทียบกันเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เว้าไปหลายมันก็สิยาวเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งตีก็ต้องขอเว้า ถ้าแม่นตีเว้าอิหยังผิดนะคะ ในคลิปนี้ ตีก็ต้องขอออกมาขอโทษนะคะ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮ็ดหยังผิดไป หรือว่าการใช้ภาษาอิหยังจั่งซี้ของตีอาจจะบ่แม่นคนเว้าเก่งเนาะค่ะเนาะ แล้วอาจจะเว้าจับใจความบ่ได้ บางจุดพี่น้องอาจจะบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ ตีก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตีเป็นคนที่เรียบเรียงเรื่องราวบ่เก่งค่ะ แต่ว่าตีก็เว้าจากความรู้สึกของตีล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ตีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกรอบนึงค่ะ สวัสดีค่ะ